สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 110 นะคะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ชมเหมือนเดิมนะคะ ราคารายการละ 20 บาทไปจนถึง 50 บาทนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 ความยาว 28 เป็นผ้าไนล่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็มีซับในนะคะ เป็นผ้าลูกไม้แล้วก็มีซับในอ๋อไม่มีขอประทานโทษค่ะ เป็นผ้าลูกไม้นะคะ คล้ายๆผ้าลูกไม้ไม่มีซับในนะตัวนี้นะ สีน้องจะออกเป็นสีเหลืองนะคะ คุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 42 44 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ สีเขาออกเป็นสีเขียวอ่อนนะ ตรงนี้มีปักในเนื้อผ้านะคะ ตกแต่งตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 2 50 บาทค่ะ ด้านหลังเขาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ รายการที่ 2 50 บาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 นะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 48 50 ความยาว 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ถ้าใครชอบพิมพ์มาได้เลยรายการที่ 3 นะคะ เอาไป 20 บาท รายการที่ 3 20 บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 4 ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ยาว 25 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ กระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้จริงค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า แขนน้องเป็นแขนยาวนะคะ แขนยาวค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 20 บาทค่ะ ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 20 บาท 20 บาทนะคะ ต่อไปอ่ะต่อไป รายการที่ 5 คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมนะคะเขาจะออกเป็นสีเขียวเป็น free size นะคุณลูกค้า ความยาวอยู่ที่ 35 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ ด้านล่างจะมีเป็นพู่อย่างนี้นะคะตำหนิไม่มีนะคะ สภาพดีมากเลยนะคุณลูกค้านะ ตัวนี้ถ้าใครชอบพิมพ์มาได้เลย รายการที่ 5 นะคะ 50 บาท รายการที่ 5 50 บาท ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 6 คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้รอบอก 50 52 ค่ะ ความยาว 27 นะคะ ผ้าเขาจะเป็นประมาณผ้าคอตตอนนะคะ ตรงหน้าอกนะจะมีประดับตกแต่งด้วยลูกปัดนะคะ เป็นสีแบบนี้คล้ายๆเพชรนะคุณลูกค้า ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่ 6 รายการที่ 6 เอาไป 20 บาทนะ คุณลูกค้าตัวนี้น่ารักสวยมากๆนะ ใคร มาก่อนได้เลยนะตัวนี้สวยจริงๆค่ะคุณลูกค้า สีขาวนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นเสื้อคลุมนะคะ รายการที่ 7 ตัวนี้เป็น free size นะคุณลูกค้า ความยาวจะอยู่ที่ 40 เป็นผ้าเลยอนนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เอาไป 50 บาทเป็นเสื้อคลุมนะคะ ตัวต่อไปอีกค่ะ รายการที่ 8 เป็นเสื้อคลุมเหมือนกัน ตัวนี้นะคะเป็น free size เหมือนกันนะคะ รอบอกจะอยู่ที่เป็น free size นะ ความยาวจะอยู่ที่ 36 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ นี่แขนเขาจะเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้า ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 8 50 บาทค่ะ ตัวต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 ความยาวอยู่ที่ 29 นะคะ เป็นผ้าโพลีไนลอนแล้วก็คอตตอนผสมกันนะคุณลูกค้า เสียเลื่อมระยิบระยับอย่างนี้เลยนะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าแขนแบบนี้นะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 50 บาทนะคะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการสุดท้ายของวันนี้ ตัวนี้รอบอก 48 50 ค่ะ ความยาว 30 นะคะ ตรงนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แขนน้องประมาณแขน 5 ส่วนไหมแขนยาวหรือ 5 ส่วนไม่มั่นใจ น่าจะเป็นแขนประมาณ 5 ส่วนนะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 10 50 บาทค่ะ นะ ทั้งหมดที่ให้ชมนะคะ มีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนสามารถแจ้งมาได้เลยรหัสสินค้า1ถึง10 นะคะ รายละเอียดการสั่งสินค้าเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ คุณลูกค้า ค่าส่งกรณีคุณลูกค้าโอนเงินนะคะ จะอยู่ที่ 40 บาท กรณีเก็บปลายทางค่ะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ ชอบแบบไหนแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ วันวาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ได้พบเจอความรักที่สดใส ใครที่ยังไม่เจอเนื้อคู่ก็ขอให้เจอเนื้อคู่นะคะ คุณลูกค้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ